ด้วยธรรมชาติ อย่างนี้ไปนี่กลับไปบ้าน อบรมนี้นะความรู้ที่เรา ไม่คาดคิดว่าจะได้รับก็คือหนึ่งวิธีการถ่ายภาพผลิตภัณฑ์ของเราที่เราเมื่อก่อนเราถ่ายเป็นธรรมดาแต่เดี๋ยวนี้มีมิติมีการวางรูปแบบมีการใช้แสงใช้อะไรเข้ามาทำให้เรารู้วิธีการถ่ายภาพ ให้สวยงามแล้วสามารถคนดูแล้วอยากซื้อสินค้าเรามากขึ้นอันนี้คือจุดสำคัญที่เราสามารถขายสินค้าเราได้แล้ววิธีการขายทางเว็บไซต์ทางอินเทอร์เน็ตซึ่งเมื่อก่อนเราเราไม่ได้ขายทางนี้เลยพอเรารู้ช่องทางว่าเราสามารถขายสินค้าในช่องทางเนี้ยคือเราสามารถผลิตที่บ้านได้เราก็สามารถขายสินค้าตรงนี้ได้อันนี้เป็นเป็นหัวใจหลักของของกลุ่มชาวบ้านอย่างเราค่ะ
แล้วสินค้าของป้านี่คือ
แต่แล้วไม่มีไหม
คือการทำผ้าปักด้วยมือลวดลายชนเผ่า
ผมจะได้ไปเอาของที่นึง
ครับ
ซึ่งซึ่งวิธีการทำของเราค่อนข้างละเอียดและใช้ใช้ชาวบ้านทำ
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาผลิตภัณฑ์อะไรมา
ก็มีหมี่กรอบสมุนไพรนะคะไส้เมี่ยงสมุนไพรแล้วก็กระยาสารทโบราณ
อ๋อแล้วมาอบรมครั้งนี้อะไรได้เกี่ยวความรู้อะไรไปได้เยอะไหมฮะ
ก็คืออย่างนี้นะคะ การถ่ายภาพไม่ไม่มีความรู้มาก่อนเลย
อ่า
อันนี้ได้มาสัมผัสของจริงได้จับกล้องค่ะ
อ๋อได้จับกล้องนะถ้า
ค่ะก็ลองถ่ายดูก็ก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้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 เข้ามาอบรมในครั้งนี้ค่ะ
อ๋อแล้วกะเกี่ยวกับการอบรมมัลติมีเดียนี่
อันนี้สี่ดาวค่ะค่ะ
เข้าเว็บตรงเว็บไซต์นี่พอทำได้ไหม
สี่ดาวปีหกห้าสอง ก็พอทำได้เพราะว่า
พอทำได้
ลูกลูกก็มีความรู้ด้านนี้บ้างแล้ว
อ๋อแล้วอาจารย์อาจารย์อาจารย์นี่สอนเราเต็มที่ไหม
แต่ ค่ะ อาจารย์นี่ดีมากเลย
เห็นได้ทุกคน
ค่ะเมื่อวานสนุกมากค่ะใช่ค่ะ
อ๋อให้ความรู้ทุกคน อ๋อ
ครั้งมาเนี่ยเราได้เข้ามาเข้า
ค่ะ
ในห้องที่เขาอบรมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ประทับใจมากเลยนะคะเพราะว่าคืออาจารย์วิทยากรแล้วก็ทีมงานทุกท่านเนี่ยให้ความรู้เรามากมากมากจริงๆซึ่งความรู้ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเราสามารถในตัวพัดเองนะคะพัดถือว่าเราสามารถเอาไปต่อยอดในผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ธุรกิจของเราได้ดีมากนะคะแล้วพัดก็อยากให้ มีมีการอบรมลักษณะอย่างเงี้ยนะคะต่อไปเรื่อยๆนะคะไม่อยากให้มีแค่ ในใจที่พัดคิดไว้นะคะว่าคือ พัดอาจจะเปลี่ยนสีสันของโลโก้เพราะว่าเราพัดได้ได้ความรู้ว่าคือเรื่องของกาแฟเนี่ยมันต้องเป็นโทนสีลักษณะที่ อย่างไรนะคะแล้วก็ การทำโฆษณาออกเว็บทำเว็บคือ ทำอย่างไรค่ะ
ได้ในเรื่องของการถ่ายภาพนะคะเรื่องการถ่ายภาพแล้วก็เรื่องของการจัดแสงการถ่ายภาพทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการจัดแสงแล้วก็เรื่องของเว็บไซต์การทำพวกเกี่ยวกับมัลติมีเดียทั้งหมดซึ่งจริงๆแล้วกุ้งคาดหวังคาดหวังในส่วนตรงนี้เยอะพอสมควรแล้วพอเห็นจากรายการที่ที่แจกไปนะคะก็เลยบอกว่าก็เลยสนใจที่จะมาตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าตั้งใจจะมา เพราะว่ามันมีติดงานอย่างอื่นด้วย แต่พอเห็นรายการแล้วก็เห็นวิทยากร
ค่ะ
อาจารย์จุฬาไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ทวีชัย อาจารย์อนุชัย อาจารย์ชวานะนะคะซึ่งซึ่งถ้าปกติเราทั่วๆไปเนี่ยจะไม่ได้เจอง่ายๆอยู่แล้ว
อือฮึ อืมค่ะ
นะคะก็ตรงนี้ก็ถือว่าพิเศษจริงๆ ก็ต้องขอบคุณทางทีมงาน แล้วก็ที่ได้จัดทำในส่วนของตรงนี้ด้วย
co.th co.th เนี่ยฮะจะเป็นลักษณะเป็นทะเบียนการค้านะครับ หมายถึงท่านมีชื่อร้านชื่อบริษัท แล้วก็จดโลกปัจจุบันนะครับที่พี่ชาโลก Google ผ่านไปไม่น่าเชื่อนะฮะ Google นะเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับ แล้วมันก็จะ ผมว่า